สวัสดีครับ เจอ กันอีกแล้วนะครับ กับ สตาร์บอยนะครับผมกับช่อง channel สตาร์บอยนะครับ อย่าลืมนะครับผมกดติดตามให้กันนะครับ สตาร์บอย ตัวภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่นะครับ T A R S T A R นะครับปิดปิดปิดแล้วก็ B O Y นะครับ สตาร์บอยพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นวักบอยนะครับ อย่าลืมกด subscribe กันนะครับ วันนี้ก็ ชาวสวนยาง ตัดยางกันเต็ดละไม้ครับ วันนี้มาเมนูเมนูง่ายๆนะครับ ปลาทูทอดนะครับ ช่วยกันอุดหนุนชาวประมงนะครับที่ทำอาชีพหาปลาเรากินนะครับ นี่ครับปลาทูทอดผมไว้ ก่อกล้วยยางแต่ว่าไม่ตันครับเหนื่อย เหนื่อยจัด นี่ครับปลาทูทอดผมทอดไว้สามตัวนะครับ อ่าปลาทูทอดนะครับ วดไปนะครับทำให้ทุกกินได้ครับผม แล้วก็เรากินเราจิ้มกับข้าวเหนียวนะครับ นี่เราอยู่กันที่เชียงรายนะครับอากาศหนาวมากนะครับช่วงนี้ นี่ ข้าวเหนียวร้อนๆจัดได้เร่งงอกเลยไอ้พ่อครับ มาเลยครับเราลุยกันเลยนะครับ เราจกข้าวเหนียวขึ้นมาก่อนนะครับ แต่เด็กกุ้มก็กินไม่ค่อยเป็นเหมือน มาอยู่นานๆนะกินเป็นครับ ก็กินได้เรากินนานนะครับ ปลาทูน่ากินจังเลยเตี่ยอืม ปลาทูน่ากินมากครับ มือเลย ปลาทูนี่กินได้ร้อยนะครับผมกินวัวมัน เค็มกำลังดีนะครับ น่าจะเป็นปลาทูมาจากแม่กองแถวนู้นนะครับ ส่งส่งกำลังใจให้คนแถวนู้นกันนะครับ กินกับข้าวเหนียวนะครับ ปึงนึ่งมาร้อนๆ อากาศก็หนาวนะครับ เชียงรายบ้านเรา เราค่อยๆแก่ไปจากห้างก่อนไปถึงวัวเนี่ยจุดจุดร้อย กาการเชื่อโรงงานในวัวนะ ตรงนี้ก็โควิดมากนะครับ อันนี้ก็คือเมนู ตัดยางเจ็ด ไว้ไว้ ทำแบบแคบๆนี่ กินปลาทู ปลาทูตัวใหญ่ๆอุดหนุนเกษตรกรไทยด้วยเกษตรกรชาวประมง เรากินโดยอย่าตุ้มนะครับตุ้มแต่ก้างมันพ่อนะครับ เพราะว่าก้างนี่แมวมาชอบนะครับเพราะว่าที่มันชอบมันพอได้รู้ไหมครับ พอเรากินเนื้อมันไม่เลวเราเลือกกลางไงมาไอ้แมวลูกไก่ก็เหมือนนะ รอย เป็นกำลังใจให้คนดีว่าออกไปไหนไม่ได้กันนะครับ ว่าเรา เวลาเราไปลาด เราก็เจอว่าตู้มาไหว้นะครับว่าเราเหนื่อยเราก็ตอดกินเลย นี่ตอนวัวมันนะครับ นี่แม่แม่ยายครับแม่ยายกินข้าวกัน เอาเลยแม่ กินนักๆ คนเนื้อเขาว่ากินนักๆกินเยอะๆ กินให้สั้นๆนะ ว่าเราไปลาดนึกเราเจอปลาทูไว้ กลางค่ำกลางคืนนี้ มันไวได้ได้กินไว คุณชอบกรอบๆว่า ใจกล้วยอ่อนๆมันก็จะกรอบนอกนุ่มในนะครับ แม่ยายผมนี่ เอาข้าวเหนียว ถึงกับ เอาลูกกามเปียกใส่เข้าไปแล้วก็ปั่นปั่นรวบติดไปเลย กินได้เหมือนกับคนโบราณ แกงกับปลาทู ร้อย ส่วนวัวมันครับไตกลาง ส่วนไตกลาง พอพอเราทอดไปกรอบแล้วนะครับอ้วมันกินได้เม็ดนะครับ อ๋อนะครับ อย่าลืมนะครับผม กดติดตามช่องสตาร์บอยกันนะครับผม และจะไม่พลาดคลิปดีๆครับช่วงนี้ก็ออกไปได้ไม่ได้นะครับเล่อาหารการกินของจากสวนยางไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอกล่าวคำคำว่าสวัสดีครับผม